เวลาเราพูดถึงฉนวนกันเสียง หลายคนอาจจะนึกถึงการติดตั้งที่ผนัง หรือโครงสร้างใหญ่ ๆ ใช่ไหมครับ ที่พบเห็นได้ตามโครงการใหญ่ ๆ ทั่วไป แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยยังมีอีกวิธีหนึ่งหรืออีกนวัตกรรมที่ออกแบบมาเพื่อจัดการกับเสียงจากเครื่องจักรโดยเฉพาะเลยครับ ขอแนะนำตัวนี้ครับ Acoustic Jacket หรือที่เรียกว่าแจ็คเก็ตหุ้มลดเสียงแบบถอดได้ครับ มันถูกออกแบบมาให้หุ้มรอบเครื่องจักรที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงโดยตรง ช่วยลดเสียงรบกวนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับโครงสร้างของเครื่องจักรหรือโรงงานเลยครับ จุดเด่นสำคัญของมันเลยก็คือ การติดตั้งที่ง่ายมาก แล้วก็ถอดได้สะดวกสุดๆ เวลาที่ต้องซ่อมบำรุงครับ ไม่ต้องใช้เครื่องมือซับซ้อนอะไรเลย ถอดใส่เองได้สบายๆ แถมยังสามารถปรับขนาดให้เข้ากับเครื่องจักรแต่ละตัวได้พอดีเป๊ะเลยครับ และที่สำคัญคือ วัสดุที่ใช้สามารถเลือกให้กันน้ำ กันสารเคมี หรือใช้ในห้องคลีนรูมได้อีกด้วยทำให้มันตอบโจทย์ทุกอุตสาหกรรมเลยครับ ถ้าโรงงานของคุณกำลังเจอปัญหาเรื่องเสียงดังรบกวนที่มีความถี่สูง หรือแหล่งกำเนิดเสียงมันอยู่ในพื้นที่ที่จำกัด จนติดตั้งวิธีอื่นไม่ได้เนี่ย Acoustic Jacket คือคำตอบครับ เพราะมันสามารถปิดคลุมแหล่งกำเนิดเสียงได้โดยตรงเลยครับ แถมค่าใช้จ่ายยังประหยัดกว่าการสร้างตู้ครอบลดเสียง หรือทำห้องกันเสียงแบบเต็มรูปแบบเยอะเลยครับ และถ้าโรงงานของคุณกำลังมองหาวิธีแก้ปัญหาเสียงจากเครื่องจักรที่ง่าย สะดวก และเห็นผลจริง Acoustic Jacket จาก Newtech Insulation คือทางออกที่คุณกำลังมองหาอยู่ครับ อย่ารอช้าครับ ปัดขวาและติดต่อเราได้เลย Newtech Insulation เงียบจริง วัดผลได้จริงครับ